อือหือ อุ๊ยอุ๊ยตกใจ นี่นี่ถ้าตกใจหางจะเริ่มตั้งขึ้น หางจะเริ่มตั้งขึ้น ใบหูจะไม่กระพือละ จะแบอย่างเงี้ยนิ่งๆ
โดนไปอะเอาไปเองเลย
ใช่ เน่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 หันไปดู อ่ะใช้งวงดมกลิ่นสักหน่อย เพราะว่าโดยงวงปกติช้างเขาจะดมกลิ่นได้ในระยะไกลเนาะ ถ้าเล็กๆแบบนี้ก็อาจจะใช้เวลาเรียนรู้กันไปนิดนึงครับ ฝึกใช้งวงใช้อะไรพวกนี้ อันนี้จะตามพี่เอกนะครับ พี่ควานที่ถือกระเป๋าสีส้ม กระเป๋าวิเศษเนี่ยคือพี่ ช้างเล็กเวลาไปไหนก็จะวิ่ง จะให้เขาหัดเดิน ให้เขารู้ว่าต้องเดิน ไม่วิ่ง เพราะถ้าวิ่งนี่ กรณีที่ถ้าควานไม่อยู่บนคอนี่ จะจะอันตราย ที่ควานอาจจะร่วงลง สี่คูณร้อยครับ มีสิทธิ์นะ ไม่แน่ เราก็ไม่รู้เนาะว่าว่าเชือกนี้จะจะจะยังไง ต้อง
แต่เขามีแนวโน้มน่าจะอยู่ที่สูงตลอด
ผมผมคิดว่าถ้าอยู่ที่สูงตลอดนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่คิดว่าอาจจะไม่ได้ปล่อยคืนสู่ป่า
อืม
เพราะว่าน้องเขาอยู่กับคนเขาคุ้นเคยกับคนมากกว่าครับ คุ้นเคยกับคนมากกว่า เพราะกรณีถ้าปล่อยคืนสู่ป่าเนี่ย เราจะปล่อยที่ไหน
ก็ว่าแบบอืมทำใจปล่อยไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนแรกไม่ได้ตามแต่ว่าพอมาเห็นว่ามีทับสลัก
<laughs> ครับ อันนั้นเนี่ยจะเป็นช้างในมูลนิธิคืนช้างสู่ธรรมชาติของอ่าพระพันปีหลวงด้วยครับ อันนั้นก็ท่านจะปล่อยจะอยู่ฝั่งนู้น ซึ่งจะมีอ่าผมจำชื่อช้างไม่ได้ เชือกหนึ่งจะมีการติดแทร็กด้วย ดูการเดินของเส้นทาง เขาก็จะไปที่อำเภอลี้บ้าง มาที่ทางฝั่งแม่ทา มาทางฝั่งเนี่ยเมืองยาวแม่สันแถวๆห้างฉัตรตรงนี้บ้าง เขาจะมีเส้นทางการเดินของเขา กลุ่มนั้น แล้วก็จะเขาเรียกไงอ่ะ มันจะมีสมาชิกเพิ่มด้วย เท่าที่เห็นเพราะก็ก็ก็มีช้างเข้าไปหาเหมือนกัน จะมีหน่วย ranger คอยติดตามนะครับ